สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ Eye และ 66 Property Channel นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่สุพนิชคอนโด ซึ่งคอนโดนะคะอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟและสถานีขนส่งอาเขตเชียงใหม่นะคะ อยู่ห่างจากศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่เพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะจะเป็นวิว city view ค่ะ ซึ่ง ห้องตรงระเบียงเนี่ยก็ติดตาข่ายกันนกไว้ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในตัวห้องกันดีกว่าค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะจะเป็นบริเวณของ ห้องโถงสำหรับรับแขกนะคะ เป็นมุมพักผ่อนดูทีวี ก็จะมีชุดโต๊ะกินข้าวอยู่ทางขวามือของไอนี้นะคะ ห้องเนี่ยตกแต่งด้วยโทนอบอุ่นนะคะ มีเคาน์เตอร์บาร์ และเป็นมีพื้นที่สำหรับทำอาหารนะคะ ถือว่าสำหรับคอนโดเนี่ยก็เป็นครัวก็มีพื้นที่เยอะอยู่เช่นกันค่ะ ห้องนี้นะคะมีพื้นที่ทั้งหมด 76 ตารางเมตรนะคะ เป็น 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ เดี๋ยวเราไปดู ห้องนอนกันดีกว่าค่ะ ในตัวห้องนอนเนี่ยก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ครบครันนะคะ รวมไปถึงตู้เสื้อผ้าและ โต๊ะทำงาน สามารถเดินออกไปทางระเบียงเพื่อ ชมวิวนะคะ ในส่วนของห้องน้ำเนี่ยก็ จะอยู่ ทางฝั่งนี้นะคะ มีอ่างอาบน้ำค่ะ และทางด้านหลังของ ห้องนะคะก็จะมีเครื่องซักผ้า และชั้นวางของเพื่อ เก็บ ผ้าเช็ดตัวต่างๆมากมายนะคะ ก็จะมีโซนสำหรับ rain shower อยู่ทางฝั่งนี้นะคะ สำหรับห้องนี้นะคะเป็นคอนโดสำหรับเช่านะคะ ใครที่กำลังหาห้องใกล้ตัวเมืองเดินทางสะดวกนะคะ ห้องนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะคะ และตัวอาคารเนี่ยมีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ มีมินิมาร์ทอยู่ทางหน้าตึกนะคะ แล้วก็ร้านกาแฟร้านอาหารต่างๆมากมาย สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเราเข้ามาได้ที่ 66 property หรือเข้าไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ของเรานะคะ 66property.com สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามและรับชม สวัสดีค่ะ